สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้มากับพี่พานสันตินะครับ พอดีมาขุดมันนะครับ พอดีมาขุดมันนะครับ เจอผึ้ง กำลัง ตอมดอกไม้นะครับ ตามมานะครับ ดูครับผม นี่ครับ รังสวยเลยนะครับ แต่ว่า ดูครับ หนามล้วนๆเลยนะครับผม โอ้โห ดูครับ ต้นหนามนะครับ ดูความแหลมคมนะครับ นี่ครับ ทั้งต้นเลยนะครับผม ใช่หมดเลยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ นี่ครับพี่พานของเราชอบนะครับผม <laughs> ครบก็ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจุดครบให้พี่พานนะครับ ไปแล้วครับ <laughs> วางหำขาดเด้อ ใส่ก่อนเลยขวน แต่ก่อนเลย เดี๋ยวหัวสิไปต่ำมันก่อนเลย แกบ่ พอเป็นบ่เหลือ โอ้ย แก่ครับแก่ครับผม ว่าแล้วเชียว <laughs> มาหาผมแล้วครับ มีน้ำปะ
ท่านเห็นอยู่ มีหยัง
เฮ้ยมีอยู่ตัวมีอยู่มีอยู่
เยอะอยู่
มีอยู่แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ ดูครับ น่าจะเป็นรอบสองรอบสามแล้วนะครับเพราะตัวอ่อนก็ใช้ได้อยู่นะครับ เอ้ย ตอนนี้มาหาผมเลยครับ โอ้ย
โอ้ยผม มีคาอยู่ด้วย
<laughs> หนามทั้งนั้นนะครับ โอ้โหดูความยากลำบากนะครับผม ไม่สูงก็จริงนะครับแต่อยู่อย่างนี้โอ้โห ไม่ชอบเลยนะครับ เอาไปแท้นั่นก่อน
มันสิแก่ หนึ่งโล หนียัง หนีแห้งก็บ่ได้ โอ้ย สิจมบ่แล้วเหรอ
โจมาซะก่อนเดี๋ยวค่อยมาใส่ถุงเอา อึบ
ใส่น่ะ
หน่อยเดียว
ตอนหนึ่ง
โอ้ย เนื้อมันเถาแห้งแล้วเนาะ อึบ ปล่อย นี่ครับผม น้ำหัวเล็กนะครับปิดตานะครับแต่หัวเล็กไปหน่อยนะฮะ ตัวอ่อนนะครับ โอเคเลยนะครับผม ก็ไม่ได้ตั้งใจมาหาผึ้งนะครับวันนี้มาขุดมันนะครับ มาขุดมันนะครับพาแม่บ้านมาขุดมันนะครับผม ส่วน ผมสองคนก็เจอผึ้งเลยมาตามผึ้งก่อนนะครับ ก็น่าจะได้ค่าน้ำมันพอดีนะครับผม ก็มาไกลอยู่นะครับวันนี้ ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ เดี๋ยวไปขุดมันต่อนะครับเดี๋ยวได้ดูกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับผม สวัสดีครับ มันแซงนะครับมันแซงนะครับผม นี่ครับผม ไม่ได้ถ่ายตอนขุดนะครับผม ก็โอเคครับ